O Madre,
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรัง ซิสทรงถวายรัสเซียและยูเครนแด่แม่พระเพื่อเป็นคำตอบให้กับสงครามที่ขาดซึ่งสามัญสำนึกครั้งนี้
questa nostra supplica. Ottieni al mondo la
เย็นวันสมโภชการแจ้งสารเรื่องพระวจนะทรงรับสภาพมนุษย์ศุกร์ที่ 25 มีนาคมเวลา 17 นาฬิกาสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จเป็นประธานในวจนพิธีกรรมแห่งการคืนดี 24 ชั่วโมงแด่องค์พระเจ้าประจำปีในเทศกาลมหาพรตณ พระมหาวิหารนักบุญเปโตรนครรัฐวาติกัน วันนี้ตอนท้ายพิธีพระองค์ทรงร่วมกับบรรดาบิชอปคาทอลิกและคริสตชนทั่วโลกสวดภาวนาถวายมวลมนุษยชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวรัสเซียและยูเครนไว้กับดวงหทัยนิรมลของพระแม่มารีพระองค์ตรัสว่า กิจการนี้เป็นการแสดงออกถึงความวางใจในพระแม่มารีอย่างเต็มที่ท่ามกลางสงครามในยูเครนที่ทั้งโหดร้ายและขาดซึ่งสามัญสำนึก ทั้งนี้พระองค์ทรงรื้อฟื้นการถวายรัสเซียอีกครั้งเพื่อเป็นคำตอบให้กับสงครามในยูเครนตามคำร้องขอของพระแม่มารีผู้ได้รับพระพรตอนประจักษ์ที่ฟาติมาเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม ปี 1917
Confessione consista
สำหรับการคืนดี 24 ชั่วโมงแด่องค์พระเจ้านี้เป็นความคิดริเริ่มของ
nel nostro andare a Dio a capo chino.
สมณกระทรวงเพื่อ
Ma non siamo anzitutto noi che parliamo al Signore, è Lui
ประกาศข่าวดีใหม่ โดยจะจัดขึ้น เป็นประจำทุกปีในวันศุกร์และวันเสาร์ก่อนวันอาทิตย์สัปดาห์ที่
che viene a visitarci, rinnovati dal perdono
4 ในเทศกาลมหาพรต
dell'Auxiliato di Maria,
ซึ่งพระ ศาสนจักรท้องถิ่นในทุกสังฆมณฑลทั่วโลกจะเปิดวัดไว้ตลอด
tutto ciò che stiamo vivendo.
24 ชั่วโมงบรรดาสัตบุรุษจะได้รับการกระตุ้นให้รับศีลอภัยบาปและสวดภาวนาด้วยความเป็นหนึ่งเดียวกันทางจิตวิญญาณกับพระสันตะปาปาซึ่งพระองค์ทรงเรียกความคิดริเริ่มนี้ว่าเป็นนัดหมายสำคัญเพื่อการสวดภาวนาในเทศกาลมหาพรตและเป็นโอกาสดีที่บรรดาสัตบุรุษจะได้ไปสารภาพบาป ในบทเทศวันนี้สมเด็จพระสันตะปาปาทรงนำสัตบุรุษพิจารณาถึงความจำเป็นที่มวลมนุษยชาติจะต้องได้รับการอภัยจากพระเจ้าและพิจารณาถึงความหมายของการถวายมวลมนุษยชาติครั้งนี้พระองค์ตรัสว่าการรื้อฟื้นการถวายนี้จัดขึ้นเพื่อถวายพระศาสนจักรและมวลมนุษยชาติโดยเฉพาะรัสเซียและยูเครนไว้กับดวงหทัยนิรมลของพระแม่มารี นี่มิใช่วิชาอาคมหากแต่เป็นการปฏิบัติฝ่ายจิตวิญญาณ มันเป็นการปฏิบัติด้วยความไว้วางใจเป็นอย่างยิ่งในฐานะลูกๆผู้ที่ท่ามกลางความทุกข์ยากของสงครามที่ทั้งโหดร้ายและขาดซึ่งสามัญสำนึกที่กำลังคุกคามโลกของเราอยู่นี้จะหันไปพึ่งมารดาของพวกเขาเพื่อคลายความหวาดกลัวและความเจ็บปวดไว้ในดวงหทัยของแม่พระและละทิ้งตนเองเพื่อพระนางเราวางทุกสิ่งที่เรามีและที่เราเป็นไว้ในดวงหทัยอันนิรมลที่ซึ่งสะท้อนถึงองค์พระเจ้า แล้วทรงเศร้าพระทัยกับสงครามอันโหดร้ายในยูเครนซึ่งได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปเป็นจำนวนมากและก่อให้เกิดความทุกข์ทรมานอย่างใหญ่หลวงพระองค์ตรัสว่า ทุกวันนี้ยังคงมีการรายงานข่าวและมีภาพของการสูญเสียให้เราเห็นกันถึงบ้านไม่เว้นแม้แต่การโจมตีที่กำลังทำลายบ้านเมืองของพี่น้องชายหญิงชาวยูเครนผู้ไม่มีทางสู้ของเราจำนวนมาก สงครามเตือนใจเราถึงการหมดหนทางและความไม่เพียงพอของเรารวมถึงการที่เราต้องการความใกล้ชิดกับพระเจ้าและความมั่นใจในการให้อภัยของพระองค์ด้วยเช่นกัน พระเจ้าเท่านั้นที่สามารถขจัดความชั่วร้ายปลดเปลื้องความขุ่นข้องหมองใจและ
Di Dio, Madre di Dio e Madre nostra,
ฟื้นคืนสันติสุขในจิตใจของเรา
a noi che tu Santo Figlio Gesù,
พระเจ้าทรงเลือกพระนางมา รีให้เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์โดย
il Principe della pace.
เริ่มต้นเรื่องใหม่ที่ความรอดและสันติสุขซึ่งหากเราต้องการให้โลกเปลี่ยนแปลง
Noi abbiamo smarrito la via della pace.
เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงจิตใจของเราเสียก่อน
Abbiamo dimenticato la lezione delle tragedie del secolo scorso, sotto fragilità,
ต่อมาพระองค์ทรงนำพิจารณาการพบปะกันของมารีกับทูตสวรรค์คาเบรียลตอนที่ท่านมาแจ้งข่าว
il mistero d'iniquità del male e della guerra. Tu, Madre Santa, ci ricordi che Dio non ci abbandona,
ที่ซึ่ง พระเจ้าทรงเชื้อเชิญนางให้เป็นพระมารดาของพระบุตรพระเจ้าพระองค์ตรัสอธิบายว่า
ma continua a guardarci con amore, desideroso di perdonarci, di piacerci.
ทูต สวรรค์คาเบรียลให้เหตุผลที่แท้จริง เพียงอย่างเดียวที่
È Lui
ทำให้มารี
che ci ha donato te e ha posto nel tuo cuore immacolato
ถึงกับชื่นชมยินดี นั่นก็คือพระเจ้าสถิตกับ
un rifugio per la Chiesa e per l'umanità.
ท่าน เราคาทอลิกก็มีสัมผัสนี้ที่คล้ายคลึงกัน
Quando hai affrettato l'ora dell'intervento di Gesù
ในศีลศักดิ์สิทธิ์แห่ง การคืนดีกัน
e hai introdotto il suo primo segno d'amore.
เนื่องจากพระเจ้าเสด็จเข้ามาใกล้ชิดเราตอนที่จิตใจของเราอ่อน น้อมและสำนึกผิด
Quando la festa si era tramutata in tristezza,
การสารภาพบาปเป็น
gli hai detto: non hanno vino.
ศีลศักดิ์สิทธิ์แห่งความชื่นชมยินดี
Ripetilo ancora, Dio, o Madre,
พระเจ้าเสด็จเข้ามาในบ้านของเราเหมือนอย่างที่เสด็จเข้าไปในบ้านของมา
perché oggi abbiamo esaurito il vino della speranza.
รีที่นาซาเรต ทรงทำให้เราอัศจรรย์ใจอย่างคาดไม่ถึงและมีความชื่นชมยินดี
Accoglie dunque, o Madre, questa nostra supplica.
จากนั้น พระองค์จึงทรงกระตุ้นบรรดาบาทหลวงแสดงให้สัตบุรุษเห็นถึงการให้อภัยเหมือนอย่างพระเจ้าในการ
Ottiene il mondo la pace. Il tuo pianto, Madre, smuova i nostri cuori induriti.
สารภาพบาปเสมอ อย่าได้แสดงท่าทางที่
Le lacrime che per noi hai versato
แข็งกร้าวหรือเกรี้ยวกราดออกมาให้เห็นพระองค์ตรัส
facciano rifiorire questa valle che il nostro odio ha prosciugato.
ว่า หากบาทหลวงปราศจากซึ่งท่าทีของการให้อภัยด้วยความรู้สึกที่เหมาะสม
Gesù, vedendo il discepolo accanto a te, ti ha detto: ecco tuo figlio.
แล้ว อย่างนั้นก็จะดีเสียกว่าถ้าท่านไม่ต้องไปทำหน้าที่เป็นผู้
Così ti ha affidato ciascuno di noi.
โปรดบาป
Poi al discepolo, a ognuno di noi, ha detto: ecco tua madre.
นอกจากนี้พระองค์ยังตรัสอีกด้วยว่า ทูตสวรรค์คาเบรียลบอกกับมารีว่าอย่ากลัวเลย ใช่ พระเจ้าทรงทราบดีถึงความอ่อนแอและข้อบกพร่องของเราแล้ว แต่ถึงกระนั้นพระองค์ก็ยังทรงเชื้อเชิญเราให้วางมันไว้แทบพระบาทของพระองค์ในตัวบุคคลผู้เป็นบาทหลวงตอนที่เราไปรับศีลศักดิ์สิทธิ์แห่งการคืนดีกัน ความอ่อนแอของเราจะกลับกลายเป็นโอกาสสำหรับการฟื้นคืนชีวิต และในทางกลับกัน มารีก็เชื้อเชิญเราให้กลับไปหาพระเจ้า ผู้เป็นบ่อกเกิดแห่งชีวิตของเรา พระผู้ทรงเป็นที่สุดแห่งการรักษาความหวาดกลัวและความว่างเปล่าในชีวิตของเรา ที่สุดพระองค์ทรงสรุปว่า การที่มารีตอบรับคำเชื้อเชิญของพระเจ้านั้น เป็นความปรารถนาอย่างมีชีวิตชีวาของพระนางที่จะนบนอบพระเจ้าและดังนั้นณบัดนี้จึงขอพระแม่โปรดรับการเดินทางของเราไว้ในพระหัตถ์ และโดยผ่านหนทางอันสูงชันและยากลำบากของความเป็นพี่น้องกันและการสานเสวนากัน ขอพระแม่โปรดทรงนำย่างก้าวของเราไปจนตลอดเส้นทางแห่งสันติสุขด้วยเทอญ